โซดา 1 ขวด กับน้ำตาลครึ่งกิโล น้ำเชื่อมสูตรเร่งรัดเมนูน้ำเชื่อมสูตรเร่งรัดอันนี้ก็ ผมมีเทคนิคก็เลยเอามาฝากกันนะครับไม่ได้ทำกับข้าว ร้านกาแฟร้านดังเลยนะอันนี้ร้านดังก็ทำอย่างนี้เลย น้ำเชื่อมสูตรเร่งรัด ไม่ต้องตั้งไฟ
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนมังกรไฟก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงจ้า
วันนี้ก็ เอา เมนูง่ายๆมาฝากไม่ใช่เป็นเมนูนะครับพอดีผมเจอเทคนิคอย่างหนึ่งก็เลยเอามาฝากกันนะครับผม คือ ร้านที่ทำ พวก น้ำปั่นกาแฟร้านพวกนี้หรือทำขนมหวานบางทีอยากทำน้ำเชื่อมเก็บไว้แต่มัน ต้องการทำเร็วๆอ่ะผมก็เลยมีสูตรมาบอกให้นะครับอันนี้ก็สูตรน้ำเชื่อมแบบไม่ต้องต้มไฟแล้วก็สูตรเร่งรัดนะครับเอาไว้ทำตามร้านอาหารพวกร้านที่ทำ ขายผลไม้ปั่นมั่งขายน้ำปั่นมั่งอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันก่อนไปก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามที่ YouTube ใส่ลิงก์ไว้ด้านบนนะครับผมใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับก็ไปดูเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับผม ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากมายก็โซดา1 ขวด นะครับ1 ขวดแบบนี้ กับน้ำตาลครึ่งกิโลนะครับมีแค่นี้ สูตรเร่งรัดนะครับก็รีบๆทำก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ทำไว้ใส่ยำด้วยเอาไว้ทำใส่ยำด้วยนะครับผม ขั้นแรกเลยก็เอาน้ำตาลครึ่งกิโลใส่ลงไป ง่ายๆครับแล้วก็โซดา ใส่ลงไป แล้วก็คน คนให้น้ำตาลละลาย ครับเราก็คนละลายเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเชื่อมเลยนะครับ เราก็เก็บไปใช้ได้เป็นปีเลยอันนี้ผมทำไว้ใส่ยำเพราะผมทำพวกกับแกล้มอะไรใช้น้ำเชื่อมนะครับก็ไม่ต้องตั้งไฟเลยใช้เวลาคนประมาณ10 นาที ครับอันนี้เราก็บรรจุใส่ขวดไว้นะครับ ก็ใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นปีสำหรับร้านอาหารที่ต้องการเร่งด่วนที่ทำน้ำปั่นนะครับร้านกาแฟทำน้ำปั่นหรือร้านของหวานก็ใช้ได้เลยไม่ต้องตั้งไฟใช้ได้เร็วสมมติน้ำเชื่อมเราหมดแล้วใช้เวลา10 นาที5 นาทีได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้จริงเหมือนกันด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปบรรจุขวด นี่ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาแค่ 10 นาทีนะครับคน 10 นาทีก็จะได้น้ำเชื่อมสูตรเร่งรัดสูตรเร่งด่วนนะครับไม่ต้องตั้งไฟ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ทำร้านน้ำปั่นนะครับน้ำปั่นหรือร้านกาแฟ นะครับหรือร้าน ของหวานก็ใช้ได้นะครับส่วนผมทำไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ทำยำนะครับก็ทำกับยำ เวลาทำกับแกล้มก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ใช้น้ำเชื่อมรสชาติจะกลมกล่อมกว่า นะครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูน้ำเชื่อมสูตรเร่งรัดอันนี้ก็ ผมมีเทคนิคก็เลยเอามาฝากกันนะครับไม่ได้ทำกับข้าวก็ใช้เวลา10 นาทีนะครับบางทีไปขายของแล้วน้ำเชื่อมขาดต้องมาตั้งไฟใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงอันนี้ใช้เวลา10 นาทีง่ายๆประหยัดแป๊บเดียวถ้าเราใช้น้ำตาลทรายขาวก็จะได้สีใสอันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับผมก็จะได้สีเหมือนน้ำเชื่อมเลยอันนี้ผมทำไว้ทานประจำ นะครับอันนี้ได้มาจากสูตรร้านกาแฟร้านดังเลยนะอันนี้ผมได้มาตรงเลยพอดีมีญาติทำอยู่เขาบอกมาง่ายๆร้านดังเขาทำอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรลับของเขาด้วย ผมไม่รับผมเอามาบอกมาฝากแฟนคลับนะครับก็ไม่ต้องชิมให้ดูนะอันนี้น้ำเชื่อม <laughs> ไม่ชิมโอเคครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับวันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าทำอาหารเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ